เอา อันนี้เกมเริ่มแล้วเหรอ โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Hoshino แล้วก็ Hina นั่นเองนะครับผมเป็นสองสาวจากเรื่องของเกมเกมหนึ่งนั่นเองผมที่ขึ้นภาพให้ประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมเป็นเกมจากแนวเกมมือถือนั่นเองนะครับผมที่เคยเกมนี้เคยมีอนิเมะออกมาแล้วด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวเกมนี้ก็เป็นเกมที่นิยมมากเลยนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้เป็นเกมที่เล่นทาง พี ซี แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับขนาดไฟล์ตัวเกมนี้ที่ประมาณยี่สิบแปดเมกนั่นเองครับไม่ถึงสามสิบเมกนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้ ถ้าเข้าไปในเกมแล้วเนี่ยน่าจะนึกภาพออกแล้วกันเดี๋ยวว่าเข้าไปในเกมด้วยกันนั่นเองครับซึ่งในเกมเนี่ยจะไม่สามารถขอบอกไว้ก่อนกันในเกมนี้ไม่สามารถทำฉากอย่างว่าได้นั่นเองนะจะเหมือนกับเกมที่เป็นแนวจิ้งจอกที่ผมเคยลงก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมก็คือเน้นแบบว่าเล่นสนุกๆกับเธอได้เฉยๆไม่สามารถมีปฏิสัมพันธ์เรื่องอย่างว่าได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในเกมในเกมอีกทีด้วยกันนั่นเองนะครับไปอ่ะอันนี้มีเรื่องภาษามีอังกฤษนะครับผมแล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาจีนนั่นเองนะครับผมก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะนะครับผมโอเค เราก็เริ่มสตาร์ทเกมด้วยกันนั่นเองนะครับป่ะ โอเคมาถึงก็อยู่ฉากนี้นั่นเองนะครับซึ่งผมอาจจะให้ดูอะไรไม่ได้นั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งเราจะรับบทเป็นอาจารย์ของเธอนั่นเองนะครับผมจากในเรื่องของตัวเกมที่เขาเคยกล่าวไว้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีซับภาษาอังกฤษที่พูดเรื่อยๆเนาะใครอยากฟังก็อยากจะแปลก็แชร์แปลภาษาได้นะอย่างเมื่อกี้ก็บอกว่าไม่แค่เท้ามีของเราก็มัดอยู่ด้วยนะ อ่ามานั้นนั่นเองนะครับจะมีมือของเธอที่ถูกมัดแล้วก็ขาของเธอถูกมัดนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถได้สนุกได้อย่างเช่นด้านซ้ายนี้ต้องเก็บหัวใจได้ประมาณสักห้าร้อย สี่ร้อย สามร้อย สองร้อยนี้นะครับปลดล็อกแล้วเราสามารถเล่นกับเอ่อเท้าของเธอได้เองสามารถนวดได้เลียได้อะไรอย่างนี้นะครับนวดเท้าเธอประมาณนั้นนั่นเองครับผมแล้วก็จะเล่นอะไรกับเธอก็ได้ในสองคนนี้นั่นเองนะครับผมเป็นสาวน่ารักนั่นเองนะครับก็จะมีด้านของหัวใจของ Hoshino นั่นเองนะครับได้เป็นตัวคนด้านซ้ายนั่นเองนะครับแล้วก็ Hina ก็คือคนด้านขวานั่นเองนะครับผมส่วนด้านขวาตรงนี้จะเป็นเอ่อ เป็นเหมือนว่าขยายกล้องนั่นเองนะครับแบบเต็มจอนะครับดวงตานี่คืออะไร อ๋อปิดคำสั่งทั้งหมดนั่นเองนะว่าใครที่อยากจะขับรูปอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้ถุงเท้าเหรอ อ๋อแบบใส่ถุงเท้าได้นั่นเองนะครับส่วนนี้คือไฟฉายอ๋อเป็นการปิดไฟนั่นเองนะครับเลือกได้ประมาณนั้น นี่คือเหงื่อคืออะไร อันนี้ไม่แน่ใจน้ำคืออะไรนะครับให้เปิดหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็อันนี้คือการพูดคุยอะไรหรอกเนาะว่าเราจะปิดไว้หรือเปล่านั่นเองนะครับหรือจะเปิดไว้ก็ได้เพื่อคุยกับนางนั่นเองนะครับผม เอาไว้นางก็จะคือขึ้นบทความคุยกับเราเรื่อยๆอย่างแรกนะครับวันนี้บอกว่าเฮ้ยเท้าซ้ายของฉันกับเท้าขวาของ Hina จังเอ่อถูมัดถูกมัดเข้าด้วยกันด้วยละอ่าประมาณนั้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะมี auto เล่นแล้วก็มีรูปหน้าเราอันนี้รูปหน้าเรานั่นเป็นฉาก ซี จี นะครับมันจะบอกนะว่าเราต้องทำอะไรบ้างถึงจะได้ฉากนี้เนาะก็จะมีทั้งหมดประมาณแปดฉากนั่นเองนะครับที่สามารถหาได้อย่างเช่นฉากแรกอันนี้ก็คือวิธีการบรรลุผลนะครับเลียฝ่าเท้าของเอ่อ Hoshino เพื่อรับคะแนนความรักสามร้อยนั่นเองนะครับประมาณนี้ก็ลองอ่านดูได้แล้วกันนั่นเองนะครับเพื่อปลดล็อกฉาก ซี จี ต่างๆเนาะส่วนด้านขวานี้จะเป็นรูปเอ่อเป็น เออกระดาษชำระอยู่เอาไว้เช็ดอะไรบางอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมเอาว่าตัวเกมก็ประมาณนี้ผมไม่อาจสอนวิธีการเล่นได้แล้วก็อะไรได้นั่นเองนะครับให้ลองเล่นตัวเองนั่นเองนะครับเพราะเกมค่อนข้างที่จะ เอ่อให้ดูยากนั่นเองนะครับผมอาจจะเซ็นเซอร์ด้านล่างทั้งหมดเลยก็ได้นั่นเองนะในวิดีโอเนาะผมไม่แน่ใจผมต้องเซ็นเซอร์ตรงไหนบ้างนั่นเองนะเพราะว่าด้านล่างอาจจะให้ดูอะไรมากไม่ได้นั่นเองนะครับผมอาจจะต้องเบลอไว้แล้วก็ปิดเอาไว้นั่นเองนะครับผมก็อาจจะให้ดูไม่ได้เนาะใครอยากลองเล่นตัวเกมนี้ว่าเป็นยังไงนะครับหรือว่าชอบสองสาวตัวนี้เนี่ยอยากจะทำอะไรกับเธอก็ลองดูด้วยกันนั่นเองนะครับอาจจะเสนออะไรไม่ได้เลยคลิปนี้เนาะได้ประมาณนี้เองบอกคร่าวๆเฉยว่าตัวเกมนี้มีให้เล่นนั่นเองนะครับผมใครจะลองเล่นตัวที่ Twitter มาที่ขอได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ สี่ร้อยหกสิบสอง นั่นเองนะครับผมเกมที่สั้นๆเนาะเกมนี้นั่นเองนะครับอย่างว่านะครับเล่นเพื่อความสุขได้เท่านั้นนั่นเองนะครับเป็นนำไปลองเล่นแบบเนาะนะครับผมใครลองเล่นก็ลองหลบได้ดูด้วยกันได้เองนะครับผมไม่สามารถเสนอได้นั่นเองนะครับเพราะงั้นคลิปนี้อาจจะถ่ายทอดให้ทุกคนดูไม่ได้นั่นเองนะครับผมโอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเกมเลยต่อไปเลยรับชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วกันนะครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป